ต่อที่นี้ไปขอท่านนันลายได้โปรดรับฟังเรื่องของบุปกรรมของโชติกาเศรษฐีสำ <c oughs> หรับวันนี้ก็อย่าขอย้อนต้นสักเล็กน้อยเพราะเรื่องจะได้เข้ากันนี่กล่าวว่าในการที่เวลาที่เขาสร้างพระคันธกุฎดีนั้นหลานชายชื่อว่าอปราชิตะ เป็นผู้มีชื่อเหมือนกันกับตนนั่นเองเข้าไปหาปราชิตะกรุมพีผู้เป็นลุงแล้วกล่าวว่าแม้ฉันก็จะจัดการก่อสร้างท่านจะให้ส่วนบุญกับฉันเถิดลงสำหรับอปราชิตะผู้เป็นลงุงกล่าวว่าพ่อฉันให้ไม่ได้ ฉันจะสร้างไม่ให้ทั่วไปแกบุคคลเหล่าอื่นหมายความว่าการก่อสร้างนี้เราต้องการสร้างคนเดียวไม่ต้องการให้ชาวบ้านชาวเมืองอะมายุ่งด้วยฉันทําของฉันคนเดียวฉันจะได้คนเดียวสำหรับหลานชายนั้นก็อ้อนวอนเขาเขาก็ไม่ยอมจะให้ส่วนบนุญอราชิตาผู้เป็นหลานจึงได้คิดว่าการที่เราจะได้สร้างศาลา กุญชนสลาคือสลาที่มีรูปร่างเหมือนช้างหลังกบกบไม่ด้านหน้าพระคันดกด,ดีที่ลุงสร้างก็จะเป็นการดีเพราะว่าท่านลุงท่านหวงบุญเราก็หาบุญเอาใหม่ยังได้สร้างสกุลชนสชลาเป็นที่สําเร็จแล้ววิธีแก้วเจ็ดประการเขาเกิดมาเป็นเมนากะเศรษฐีในพุทธบาทนี้ นี่ฟังเรื่องนี้แล้วก็เขาได้โปรดอย่าฟังแต่นิทานฟังแทนว่าไอ้เรื่องการเกิดแก่เจ็บตายนี่มันเป็นความจริงแต่ผมก็มีความเข้าใจว่าบรรดาท่านหลายที่รับฟังก็ดีหรือว่าวรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงที่กำลังฟังอยู่ก็ตามเรื่องการเกิดแก่เจ็บตายนี้พวกเราคงไม่สงสัย รู้ว่าเราฝึกมโนโมยิธิกันแล้วเป็นความรู้ที่จะไปสูตรคำสอนของ,งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ <c oughs> ถ้ามีความขยันหมั่นเพียรทํำในความจริงใจรักษากอารมณ์ใจให้คงที่เรื่องมโนโมยิธิเป็นของไม่ยาก <c oughs> ในที่วันยังว่ญญายากคือทําไม่ได้ก็เพราะว่าเรายังกําลังรักษากําลังใจไม่ครบถ้วนถ้าหากว่าท่านนั้นหลายพยายามรักษากําลังใจไว้ตามลำดับให้ครบถ้วนเมื่อจิตใจเข้าจังหวะพอเหมาะพอดีก็กําลังสมาธิที่ใช้แบบนั้นเรื่องมโนยิธิก็จะเป็นของง่ายโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งการฝึกมโนยิธิ ต้องรักษากำลังใจให้เข้มแข็งอย่างที่รัชนีทำได้ไง่ายก็เพราะว่ารัชนีมีนิสัยชอบในด้านของกสิณคือทรงอารมณ์สมาธิเป็นปกติหรือว่าการจับพระพุทธรูปเป็นปกติก็ถือว่าเป็นกสิณด้วยเป็นพุทธานุสติด้วย นั่งอยู่ยืนอยู่เดินอยู่ทำงานอยู่นึกถึงภาพนั้นได้เสมออย่างนี้ถ้าหากว่าบาังเอิญกำลังใจจะไม่ถึงมโนยิธิก็สามารถจะได้ทิอิคุยานเมื่อได้ทิพิคุยานแล้วกรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระวิชิตมาร ที่ว่าโลกหน้ามีจริงโลกหลังมีจริงเกิดแก่เจ็บตายมีจริงสภาพเดิมเป็นยังไงข้างหน้าจะเป็นยังไงเราสามารถจะทราบได้โดยอํานาจที่พปจกรยานนี่มันเป็นของไม่ยากผมขอพูดต่อไปถึงเรื่องสูตรเรื่องนี้เป็นกล่าวว่ากกบาลน,นาต่างสําหรับเมตกาศเศรษฐีนะอาชิตตะอ่าราชิตตะพวกเป็นหลาน ได้มีโอกาสมาเกิดในศาสนานี้มีนามว่าโชเมนกะเศรษฐีในพุทธบายการนี้เมื่อกี้ดูมันว่าผมจะบอกถ้ามันเป็นโชติกาเศรษฐีแต่ก็ใช่สำหรับท่านพู้นี้เป็นเมนกะเศรษฐีเมนกะเศรษฐีมอเกิดในชาตินี้ก็รวยมหาศาลฟังของท่านต่อไปท่านกล่าวว่าก็บานหน้าต่างสามบาน ที่บ้านของเขาสําเร็จแล้วบริแก้วเจ็ดตการได้มีแล้วในประคันตุกุดีเขาทํำประคันตุกุีนั้นให้พระพุทธเจ้าอราชิตะกะหาบดีได้สร้างโปกรณีสามสะโปกรณีก็คือบ่อน้ำใสๆแรื่องที่บกแล้วไปด้วยปูนขาว หนาภายในนาภายที่ใต้ที่ตรงบานหน้าต่างเหล่านั้นเขาก็ทําให้เต็มไปด้วยน้ําหอมอันเกิดไปจากชาติทั้งสี่ชาติทั้งสี่นี่มีอะไรบ้างล่ะมีกุ้งคุ้ม,มังหญ้าฝรั่งแล้วก็ดอกไม้ที่เกิดในดอกไม้ ที่เกิดในเยวประเทศแล้วก็กิศลนาแล้วกัมยานมีความกัมยานนะแล้วก็เบื้องหน้าตอนนี้ไปมีอะไรนะท่้นบอกว่าเ,เต็มไระเด้ยธาเต็มสีแล้วให้ปลูกดอกไม้มีสีห้าสีสีอะไรบ้างก็ช่าง ให้ย่อยบรรดาให้ย่อยบรรดาแก้วจเจ็บอาการคือทำแก้วจเจ็บอาการให้ละเอียดแก้วที่ควรแก่ความเป็นของที่พึงย่อยได้แล้วก็ถือเอาแก้วนอกจากนั้นทั้งหมดนั่นแหละให้โปรยปลายที่ประกันตกุดีให้เป็นแถวเรียงเข้าเป็นระเบียบแล้วก็สูงแค่เขา่า ทำบริเวณนั้นให้เต็มเป็นแล้วดวยแก้วมณีและแก้วเจ็บรจกานได้รวยจริงๆสำหรับกหบตรดีชิวาชิตะอราชิตะทำพระคันตกุดีให้สำเร็จไปด้วยการอย่างนี้แล้วจึงเข้าไปเฝ้าวระเถระผู้เป็นพี่ชายเรียนว่าท่านขารับพระคันตกุดีสำเร็จแล้ว กต่ผมหวังในการใช้สอยพระคันธกุฎีนั้นตามพระบ,บาลี่ด้กล่าวว่าได้ยินว่าบุญที่บุญเป็นอันมากนี้ย่อมมีเพราะการใช้สอยสำหรับปเทระนั้นเข้าไปเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วกราบถวายบังคมทนว่าพระเจ้าข้าพระพุทธเจ้าทราบว่า กุดุมพีผู้นี้ได้สร้างพระคันตกุดีเพื่อพระองค์บัตนี้เธอหวังในการใช้สอยคือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงใช้สมเด็จพระจอมตรยจึงได้ทรงสเสด็จลุกจากอาสนะพระเด็จไปสู่ที่จะพาพระคันตกุดีทอดพรนเนตเห็นกองรัตนคือแก้วเจดะการ ที่เขากองร้อมรอบพระคันธุกุณีีในประทับยืนอยู่แล้วอยู่ที่ซุ้มแห่งประตูก็เมื่อกดุมพีนั้นกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระเจ้าค่ะการรักษาจากมีแก่ข้าพระองค์เองขอองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าโปรดเสนจดข้าไปเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ สมเด็จพระบรมศาสดาจเจียงสเสด็จเข้าไปประทับณที่นั้นท่กล่าวต่อไปว่าแม้กุดุมพีก็ตั้งการรักษาไว้โดยรอบคือต้องตั้งยามรักษาพระสมบัติมันมากสร้างบรรดาชนทั้งหลายไว้ว่าพ่อพวกเจ้าจงห้ามชนทั้งหลายที่จะถือเอารัตะนะคือแก้วทั้งหลายเหล่านี้ไป โดยการใส่พกหรือด้วยการใส่กระช้าแลือด้วยการใส่กระสอบแต่ว่าอย่าห้ามชนผู้ถือเอาไปด้วยมือหมายความเอาห่อไปนี่ไม่ให้เอาเอาใส่กระช้าไปก็ไม่ให้เอาใส่กระสอบไปก็ไม่ให้แต่ว่าเขาจะถือเพื่อด้มือกำหนึ่งหรือสองกำไม่สองมือเอาไปให้ได้ ดังกล่าวว่าแม้ในพระนครก็ให้บอกว่ารัตนเจ็บระการอนราโปรปลายไปแล้วนี่รวยจริงๆนะรู้สึกว่าแกรวยมากให้ประกาศในเมืองว่าแก้วเจ็บระการนี้เราโปรปลายไปแล้วในบริเวณรอบบริเวณเพระคันธคุฎดีมรรดามนุษย์ผู้เข็นใจทั้งหลายผู้ฟังธรรมในสำนักพระองค์สมเด็จระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว จงถือเอาแก้วเจ็ดประการนี้เต็มมือของท่านแต่อสองมือไปบรรดาชนทั้งหลายแม้ถึงสุกแล้วก็จงถือเอาด้วยมือเดียวนี่หมายความว่าถ้าคนจนเวลาที่มาฟังเทศจบก็นำแก้วเจ็ดระการนี้เลือกเอาตามที่ชอบไปสองมือแต่ว่าคนที่มีความร่ำรวยเอาไปแต่เพียงมือเดียว แน่เข้ารวยจริงๆท่านกล่าวว่าเขาได้มีความคิดอย่างนี้ว่าชนท่านหลายผู้มีศรัทธาประสงค์จะฟังธรรมก่อนจึงจะไปส่วนที่ไม่มีศรัทธาไปด้วยความโลภในทรัพย์ฟังธรรมแล้วก็จกพ้นจากความเป็นทุกข์ได้เจตนาของเขาดีมาก ้ามีเจตนาว่าคนบางคนที่มาด้วยความเลื่อมใสในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพทุทธเจ้าปราถนาจะฟังธรรมเมื่อฟังธรรมแล้วก็ถือไปก็ดีแต่บางคนไม่มีเจตนาไม่ได้มีศรัทธาในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพทุทธเจ้าแต่ถ้าว่าต้องการอยากจะได้ทรัพย์ ในการได้ทรัพย์นั้นเขามีการบังคับไปว่าต้องฟังเทศเยก่อนแล้วจึงจะนําไปได้แต่ี้กว่าการฟังนั้นถึงแม้ว่าจะไม่ตั้งใจฟังบ่อยๆธรรมะขององค์สมเด็จพระจอมไตรก็ค่อยๆซึมค่อยทราบเข้ามาอยู่ในจิตก็สามารถจะทําจิตของเขาให้ผ่องใสได้ในวันหน้าเจตนาของเขาสวยมาก เล่ากันต่อไปเพราะเหตุเช่นั้นเขาจึงได้บอกไว้อย่างนั้นเพื่อต้องการจะสงเคราะห์บ,บรรดาประชาชนทั้งหลายเ <c oughs> ม่เจตนาก็สวยจริงๆบรรดามหาชนเพื่อถือเอาแก้วรัตนะทั้งหลายเหล่านั้นตามที่เขาบอกไว้แล้วนั่นแหละเมื่อบรรดาแก้วทั้งหลายที่เขาโปรยไว,ไว้คราวเดียวหมดไปแล้วเขาจึงให้โปรยลงไปเรื่อยๆ เป็นทองแถวเพียงเข่าเพีงสามครั้งอหน,นึ่งเขาวางแก้วมันเนียมีค่ามีได้ประมาณเท่าผลแตงโมแทบวาตมูลคือใกล้เท้าพระองค์สมเด็จโตสมมาสมาุทธิเจ้าเขาได้มีความคิดอย่างนี้ว่าชื่อว่าความอิ่มจยากไม่มีกระชนนั้นไหล ผู้แลดูรัศมีแห่งแก้วมณีหมายควาคนมองแล้วจะชื่นอกชื่นใจในแก้วมณีนั้นเพราะไม่ได้วยรัศมีอันมีสีดุจทองคําที่ปรากฏแต่สรีระเขาองค์สมเด็จตัสมาสัมพุทธเจ้าเจตนายเขาสวยเพราะฉะนั้นเขาจึงได้ทําอย่างนั้นแม้บรรดาประชาชนนั้นหลายเหล่าอื่น เมื่อมองเดียวดูความสว่างของแก้วมณีก็ดีมองดูฉัพพันรังสีรัศมีของระการพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ดีก็มีแต่ความชื่นสันชื่นบานหันษาไม่อิ่มไม่เบื่อเวลาที่มาฟังเทศก็มีความเพลิดเพลินเจริญใจด้วยกระแสพระสธรรมเทศนาพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วย และก็มีความชื่นใจในความสว่างของแก้วมณีนี่ก็ชื่นใจในฉับพรังสีรัศมีหกระการขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโบกกันเป็นเหตุให้บรรดาประชาชนทุกท่านที่มาในที่นั้นมีแต่ความอิ่มเอ,อบิบทั้งธรรมและรศมีท่านกล่าวต่อมาว่าในวันหนึ่งพรามผู้เป็นมิฉาทิฏฐิคนหนึ่ง คิดว่าได้ยินว่าแก้วมณีที่มีค่ามากอันกุตุมพีนั้นวางไว้แทบใกล้พระบาทพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าเราจะขโมยแก้วมณีนั้นจิงเข้าไปสวิหารเข้าไปโดยระหว,ว่างที่มหาชนผู้มาแล้วเพื่อจะถวายบังคมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้า สำหรับกุดมพีได้กำหนดไว้ว่ารามนี้มีความประสงค์จะถือเอาแก้วมณีเพราะมีความรู้สึกมีความเข้าใจว่ายังไงยังไงตาคนนี้เะต้องขโมยแก้วมณีแน่ทั้งนี้ก็เพราะอาศัยสังเกตอาการที่เข้าไปของพรามนั้นที่นี้คิดว่าโอ๋หนอพรามไม่ควรจะทำอย่างนี้เลย เม่พรามนั้นวางมือไว้ที่ใกล้เท้าให้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าถวายบังคมแล้วถือเอาแก้วมันนีซ่อนไว้ในเกลียวผ้าแล้วก็หลบไปท่านกระดุมพีไม่อาจจะทําจิตให้เร่อมใสในพรามนั้นได้ในการที่จบพระธรรมกถาที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าเทศ ท่านกดุมพีได้เข้าไปเฝ้าองค์สมเด็จพระบรมโลกประชิดกราบทูลว่าพันตีพระกวาข้าแต่องค์สมเด็จพระผูมีพระภาเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าค่ะรัตนะเจ็บแยการอันข้าพระองค์โปรยปลายเวรโรคข้พระคันดูกดีสิ้นสามครั้งทำให้เป็นแถวแนวยาวเข่าสูงเพียงเข่า เมื่อชนนั้นหลายถือเอารัตนะทั้งหลายเหล่านั้นก็ชีว้ว่าความอาฆาตไม่ได้มีแล้วแก่ข้าพระองค์ยิ่งเขาถือไปเท่าไรความเลื่อมใสก็มีขึ้นเพราะว่าข้าพระองค์ปรารถนาจะสงเคราะห์เขาแต่ได้ว่าวันนี้ข้าพระองค์คิดว่าโอ๋หนอพรามนี้ไม่ควรถือเอาแก้วมณี เมื่อพรามนั่นขโมยแก้วมณีไปแล้วจึงไม่อาจยังจิตให้เริ่มใสได้พระพุทธเจย,ยวค่ะสมเด็จพระบระมศาสดาทรงส,สดับคำของรกดมพีนั้นแล้วยังในแต่เมื่าอุปาสกะดูก่อนอุบาสกท่านไม่อาจเพื่อจะทำของที่มีอยู่ของตนให้เป็นของอัญชนเหล่าอื่นเพื่อนำไปไม่ได้ไม่ใช่หรือ หมายความมาตามธรรมดาของที่เรามีอยู่เนะี่ยเรายกขึ้นเขาคนอื่นก็หยิบยกขึ้นได้เราไม่สามารถจะบังคับให้ขขงสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เรายกขึ้นแล้วคนอื่นยกไม่ได้องค์สมเด็จพระจอมไตราถามอย่างนั้นเขาก็ตอบแล้วว่าเขาก็ตอบว่าใช่เจ้าค่าสําหรับกุะดุมผีนั้นดำรงอยู่ ในที่องค์สมเด็จโตสมมาสมพุทธเจ้าประทานแล้วเคยหมายความมีความเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมันไม่เที่ยงมันมีแล้วมันก็หมดไปของที่เราหามาได้ชาวบ,บ้านก็ขโมยได้เหมือนกันและยิ่งถวายบังคมองค์สมเด็จพระทรงทันแล้วได้กระทำการปรารถนาว่า พันเตพระกวาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระ้า,จาจะเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าข้าพระราชาหรือโจรมาหลายร้อยชื่อว่าสามารถเพื่อจะคมเหงข้าพระองค์ถือเอาแม้แต่เส้นได้แห่งชายผ้าอันเป็นของข้าพระองค์เองก็จงอย่ามีนับเต็มรแบแบบนี้เป็นต้นไป ตอนนี้ฟังจะเฟือสักนิดหนึ่งเพราะว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่าของทุกอย่างเนะี่ยคนต้องยกไปได้แต่ว่าท่านโกดมพีก็อธิษฐานใหม่ว่าโดยอำนาจบุญบาร,รมีที่ข้าพุทธเจ้าทำแล้วนี้จงเป็นปัจจัยให้ของทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นโจรคนดีพระราชากนดีผู้มีอำนาจ ไม่สามารถจะนำไปได้ในเมื่อข้าพระพุทธเจ้าไม่ให้อันนี้เป็นคำอธิฐานตอนหนึ่งที่บรรดาท่านทานหลายควรจะฟังและควรจะจำเขากล่าวตอ่อไปว่าแม้แต่ไฟก็ไม่สามารถจะจะไหม้ของข้าพระองค์ได้น้ำและลมก็ไม่สามารถจะพัดพาไปได้องค์สมเด็จพระจอมไตรได้ทรงธรรมนโมธนาแก,ก่คนดมผีนั้น <c oughs> เมื่อขอความปรารถนาที่ท่านปรารถนาแล้วจงสําเร็จตามนั้นเถิดสำหรับกระดุมพีนั้นเมื่อทําการชฉล้อมระคันเดก,กุดีแล้วได้ถาวายทานดองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วมีพระบิณฑสสงฆ์ร่วมด้วยประมาณ68สิบแปดแสนไม่ใช่6ไม่ใช่แปดแสนนะหกสิบแปดแสน ภายในวิหารนั้นตลอดเก้าเดือนโอ้โหใช้เงินมากมายจริงนะทั้งกล่าวว่าในการเป็นที่สุดได้ถาวายผ้าตรายจีวรเกบรรดาพิสุสงทุกรูปและถาวายผ้าสารดกสำหรับทำจีวรของพิสุใหม่ในสำนักสงฆ์ได้มีค่าถึงหนึ่งถึงหนึ่งพันแม่แกรวยจริงๆ ทำบุญตลอด9เดือน9เดือนนี้พระ68สิบแปดแสนองค์ลกศิษย์อีกกี่คนท่านฉันคนแะกคำก็6กสิบแปดแสนคำฉันคนลจายก็68สิบแปดแสนจานฟังกันต่อไปว่าผลของความดีของท่านกุดุมพีนั้นทําจะมีผลเป็นประการใดสำหรับกุดุมพีนั้นทําบุญตลอดจนอายุอย่างนั้นแล้ว เขาทำบุญอย่างนั้นแหละตลอดอายุไขแล้วก็เคลื่อนจักรัตภาพนั้นไปเกิดเป็นเทวดาในเทวโลกแล้วก็ท่องเที่ยวไปในเทวโลกเลยมนุษย์ตลอดการประมาณเท่านั้นเท่านั้นผมก็ไม่รู้เท่าไรเหมือนกันแล้วเที่ยวไปเที่ยวมาคือว่าเกิดเป็นคนบ้างเกิดเทวดาบ้างกาจากเทวดาก็มาเกิดเป็นคนจากคนก็เกิดเป็นเทวดา แกไม่ยอมลงนรกเรยเ่ไม่ว่าเท่านั้นทั้งกล่าวว่าในพุทธบายการนี้คือสมัยสมัยพระองค์สมเด็ดจเปจินาสีทรงตรัสเธอได้ถือปฏิสนธิในตระกูลของเศรษฐีตระกูลหนึ่งในกรุงราชคฤห์อยู่ในท้องของมารดาตลอดเก้าเดือนครึ่งไม่ยักครบสิบเดือน คนอื่นเท่าศาสตัตยาณเขาสิบเดือนแล้วเศรษฐีคนนี้อยู่ย่องเข้ามาอยู่9เก้าเดือนครึ่งขาดอีกครึ่งเดือนก็ในวันที่โกดุมพีนั้นเกิดสรรพาวุธทั้งหลายในบนรลลันทั้งสิ้นรุ่งโรจน์แล้วแม้เครื่องอัปรันดับเพื่อ,อพรทั้งหลายที่สวมกายของบรรดาปวงชนทั้งหลาย ก็เป็นราวกวับว่งโร์คือมีแสงสว่างโชตช่วงเปล่งและสมีออกทุกคนพระนคนรในรุงโร์เป็นอันเดียวกันหมายความพระนครเมืองน,นั้นสว่างสวัยไปหมดโชตนาการท่านเศรษฐีก็ได้ไปสู่ที่บรุรงองพระราชาแต่เช้าตรู่นี่เศรษฐีพ่อนะเศรษฐีลูกเข้าท้องแม่เศรษฐีพ่อไปเฝ้าพระราชาแต่เช้าตรู่ ครั้งนั้นพระราชาได้ตรัสถามเศรษฐีว่าวันนี้สรรพาวุธทั้งหลายรุ่งเรืองเป็นไฟรุ่งโรจน์เป็นแสงสวยแล้วพระครทั้งหมดก็รุ่งโรจน์แป็นเดียวกันท่านทราบเหตุเรื่องนี้ไหมท่านมหาเศรษฐีผู้เป็นพ่อของเด็กก็กราบทูลว่าข้าแต่สมุติเทพทราพระองค์ทราบพ,พระพุทธเจ้าขา้า พระราชาได้ตัดถามว่าเป็นพ่ออะไรจึงได้เป็นอย่างนั้นถ้ามหาเศรษฐีกล่าวว่าท่าของพระองค์เกิดในเรือนของข้าพระพระพุทธเจ้าพระเจ้าข้าความรุ่งโรจน์นั้นได้มีแล้วด้วยเดชแห่งบุญของเขานั่นแหละซึ่งบบพระราชาจึงถามว่าเขาจะเป็นโจรกระมังถ้ามหาเศรษฐีกราบถวายบังคมว่าข้าแต่สมุติเทพ ข้อนั้นไม่มีสัตว์ผู้มีบุญได้ทำพิธิหารแล้วพระพุทธเจ้าว่ะประชาชาทรงตั้งทรัพย์ค่าเลี้ยงดูสำหรับเลี้ยงดูเด็กคนนี้ไว้วันหนึ่งพันวันละหนะึ่งพันน่ะนี่อันนี้สงที่ทำบุญดีนี่มันเป็นอย่างนี้เริ่มมีทรัพย์ตั้งแต่อยู่ในท้องเริ่มเข้าท้องแม่ก็มีไรายได้วันละหนึ่งพัน โดยมีพระราชดำรัสว่าถ้ากันนั้นเธอเลี้ยงเขาว่าให้ดียิ่งจะเป็นการสมควรจงเ,งเงินทองส่วนนี้จงเป็นค่านำนมสำหรับเขาขณะในวันวันที่ตั้งชื่อบรนดาบะชาชนนั้ไหลยิึงได้ตั้งชื่อของเขาว่าโชติกะโชติกะนี่แปลว่ารุ่งโรยโชตนาการ เพราะเหตุว่าธรรมนกรนนสิ้นเฮโรงโรดมีความแสงสว่างต่อมาในเวลาที่เขาเติบโตแล้วเมื่อภาคพ,พื้นอันเขาก็ทำชำระอยู่เพื่อต้องการจะโปรกเรือนพบของเท้าสกัสแสดงการร้อนแล้วหรือสองนาทีเอาว่าไปเท้าโกศีส,สกเทวราชใครควนดูว่านี่มันเหตุอะไรหนอ ก็ทรงทราบว่าชนทั้งหลายกําลังจับจองที่ปลูเรือนของโชติกาทรงดำริว่าโชติกานี้จะไม่อยู่ในเรือนที่ชนทั้งหลายเหล่านั้นทําได้แล้วการที่เราไปในที่นั้นจึงเป็นการสมควรแล้วก็เสด็จไปที่นั้นด้วยเพศแห่งนายช่างไม้ยิงแต่ว่าพวกท่านทําอะไรกัน คนหลายเหล่านั้นก็กล่าวว่าพวกฉันจับจองที่เย่าปลูกเรือนสำหรับโชติกะถ้าโกศีส,สกเทวราชคือประอินตัดว่าพวกท่านโยหลิกไปโชติกะนี้จะไม่อยู่ในเรือนที่ท่านทั้งหลายปลูกแล้วก็ทอดประเนตรเลยแล,แลดูภาพพื้นมีปริม,มาณสิบหกการีบ แล้ดูลภูไม่ประเทศนั้นก็เป็นที่สม่ำเสมอทันใดนั่นเองคือปรับพื้นเอาในตาเป็นเทเตอร์พอดุจยวงใส่ศิลแล้วเท้าเทก็สรรมดำรีคว่าขอประสาทเจ็ดช,ชั้นที่สำเร็จปุณิแก้วเจ็ดราการจนจำแรกแทรกพป็นดินผขึ้นมาณที่นี้แล้วก็ทอดประเนรดูประสาทเห็นปานนั้นขุดขึ้นมาแล้วในขนะนั่นเอง ท้าาสกะทรงดำริว่าขอกำแพงเจ็ดชั้นเป็นที่สำเร็จแล้วด้วยแก้วเจ็ดราการจงปรากฏขึ้นแบดร้อมประสาทนี้เมื่อทอดพระเนตรดูกำแพงก็ปรากฏผดขึ้นครั้งนั้นเท้าเธอดำริว่าขอต้นกันลยาบกิ์ผทั้งหลายจงผดขึ้นในที่สุดรอบกำแพงนั้นต้นกันลยาบดิ์ผนี้ใครปรารถนาอะไรก็ได้ แล้วก็ทอดพระเนตรดูต้นกันรับประพฤกษ์ก็เกิดขึ้นที่นั้นเท้าเธอยังทรงดำรนว,ว่าขอขุมทรัพย์ทั้งสีงส่ขุมจงผุดขึ้นที่สี่มุมแห่งบระสาทเมื่อทอดพระเนตรดูแล้วก็ปรากฏว่าทรัพย์สีส่ขุมเกิดขึ้นมาแล้วเอาละท่านทัง้งหลายอธิบายอะไรไม่ได้เวลาเลยไปเะแล้ว สำหรับวันนี้ก็ขอ,อยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมมีแด่ท่านทั้งหลายผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี